เวลากลางคืน หากท่านประสงค์จะใช้ไฟอ่านหนังสือ กรุณาเดินทางตอนกลางวัน ล้อเล่นนะคะท่านสามารถเปิดสวิตช์ไฟบนแผงเหนือศีรษะของท่านได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ปิดสวิตช์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดนะคะ และสำหรับโทรศัพท์มือถือค่ะท่านสามารถใช้ได้นะคะในระบบ Flight Mode เท่านั้นค่ะ แต่ก่อนที่ท่านจะเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือของท่านไปยังระบบ Flight Mode นะคะ ตอนนี้ยังพอมีเวลาค่ะ ท่านสามารถเท็กซ์บอกทางบ้านนะคะ ถ่ายรูปเซลฟี่ groupie นะคะโพสต์ลงโซเชียล แล้วบอกว่าเครื่องกำลังจะออกแล้วจ้า อีก 6 ชั่วโมงเจอกันนะ อย่าลืมมารับด้วยของฝากเพียบเลย คิดถึงนะรักนะจุ๊บๆขอบคุณค่ะ
นี่คือสายการบิน Air Asia X นะคะ
อืม
กลับจากโตเกียวญี่ปุ่นมาที่ไทยแล้วเจอแอร์เนี่ยประกาศแบบโอ้โห
อา
แจกมุกรัวๆเลย เพราะฉะนั้นก็เลยแบบอยากเอามาโพสต์ลง TikTok ค่ะ เจ้าของคลิปบอกว่า รู้ไหมเวลาขึ้นเครื่องอะปกติไม่ค่อยตั้งใจฟังประกาศเขาพูดอะไรปุ๊บบางคนเตรียมจะหลับแล้วอะค่ะ
ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ตั้งใจฟังประกาศนะ
แต่ตอนนี้ตั้งใจอะไร
ผมตั้งใจดูผู้โดยสาร
<laughs> นี่แหละค่ะ คือเขาบอกว่าพอขึ้นเครื่องบินมาแล้วก็มีประกาศเรื่องเตือนห้ามใช้โทรศัพท์ให้ใช้เนี่ย flight mode หรือว่าเป็นโหมดการบินใช่ไหมแล้วก็มีมุกด้วยโอ้มีมุกหยอดมาแบบเรื่อยๆเลยอะค่ะ
ฮะ อืม
ชาวเน็ตบางคนเขาบอกว่าเอ้ยเจอแอร์คนเดียวกันนี่แหละไปที่ญี่ปุ่นเจอคนนี้นางฮามากนางรับฝากขยะทุกชิ้นยกเว้นคนข้างๆเพราะเราจะไม่ทอดทิ้งใครจำได้เลย
เออ เออ
บางคนก็บอกว่าอุ้ยไม่ได้โฟกัสที่เสียงเลยอะเนี่ยโฟกัสเหมือนพี่เบิร์ตเลยที่ลักยิ้ม
ครับ อืมดูสิ
ที่ลักยิ้ม
ดูสิ
แล้วก็ไฝตรงแก้มด้วย
ดูสิน่าจะเดินทางคนเดียวไม่ทราบว่ามีบอดี้การ์ดหรือยังครับ ฮะมีบอดี้การ์ดหรือยังเบิร์ต
ให้แพนกล้องอีกหน่อยไหมล่ะจะได้รู้ว่าคนที่นั่งข้างๆเนี่ยเขาไว้หนวดยาวขนาดไหน
ฮะ แหมคอยนั่งคนเดียวโอ้เนี่ยครับซ้ายก็ว่างขวาก็ว่างเออ
อากาศในช่วงเวลานี้ค่ะ เราจะใช้เวลาในการเดินทางสำหรับเที่ยวบินนี้นะคะ เพียงแค่ 6 ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ 6 ชั่วโมงนะคะ มีเวลาแต่งรูปนะคะ ลงไปโพสต์ลงโซเชียลได้เลยค่ะ ในเวลากลางคืน หากท่านประสงค์จะใช้ไฟอ่านหนังสือ กรุณาเดินทางตอนกลางวัน ล้อเล่นนะคะ ท่านสามารถเปิดสวิตช์ไฟบนแผงเหนือศีรษะของท่านได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ปิดสวิตช์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดนะคะ และสำหรับโทรศัพท์มือถือค่ะท่านสามารถใช้ได้นะคะในระบบ Flight Mode เท่านั้นค่ะ แต่ก่อนที่ท่านจะเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือของท่านไปยังระบบ Flight Mode นะคะ ตอนนี้ยังพอมีเวลาค่ะ ท่านสามารถเท็กซ์บอกทางบ้านนะคะ ถ่ายรูปเซลฟี่ groupie นะคะโพสต์ลงโซเชียล แล้วบอกว่าเครื่องกำลังจะออกแล้วจ้า อีก 6 ชั่วโมงเจอกันนะ อย่าลืมมารับด้วยของฝากเพียบเลย คิดถึงนะรักนะจุ๊บๆขอบคุณค่ะ